ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงนะ เน้นย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง โดยผมจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็สามารถทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็มีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok เพิ่มแล้วนะครับ ก็ไปติดตามไปดูได้จะมีคลิปสั้นลงไว้ตามสไตล์ TikTok นะครับ เป็นคลิปสั้น 2-3 นาที ส่วนคลิปยาวๆเนื้อหาเต็มๆ ก็ดูที่ YouTube นี้เช่นเคยตามปกติครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Pick a Card มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคยกองที่ 1 สีแดงหลวงพ่อทันใจกองที่ 2 สีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆังและกองที่ 3 สีม่วงหลวงพ่อรวยนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับวันนี้เราจะไปดูหัวข้ออะไรก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับหัวข้อวันนี้นะกับการดูดวงไพ่ยิปซี Pick a Card วันนี้นะครับย้ำเสมอนะว่าดวงจะไม่สามารถตรงกับทุกท่านเพราะผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ท่านนะครับนะเป็นดวงรวมนะ โอเคคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ ราชาดาบ King of Swords เฮ้ย The Lovers 9 ดาบ Nine of Swords ไม่ต้องกลัวดาบเป็นความเครียดแหละ โอ้ Strength ดีครับดี Wheel of Fortune โชคดีมาแล้ว มาขยายความกันคุณกองที่ 1 ย้ำนะว่าไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับเป็นดวงรวมนะ แต่การที่คุณมาเลือกไพ่กองนี้ได้ดูคลิปนี้แปลว่าบุญสัมพันธ์กับพลังงานนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนมา คุณกองที่ 1 ใครกำลังจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้ทายตรงๆตามหน้าไพ่เลยว่า จะมีบุคคลมีอำนาจเข้ามาจีบคุณ มีอำนาจในที่นี้ความเป็นราชาดาบตีความได้หลายอย่างเลยนะไพ่ใบหนึ่งมีความหมายได้หลายอย่างความเป็นราชาดาบผมตีความว่ามีโอกาสเป็นผู้มีอำนาจผู้ใหญ่ใครก็แล้วแต่ที่ดูดีมีพลังทรงอำนาจอาจจะเป็นผู้มีอิทธิพลยังไม่ต้องกลัวนะยังไม่ต้องกลัวฟังก่อนผู้มีอิทธิพลนักการเมืองคนที่ทำอาชีพที่ต้องใช้กำลังทหารตำรวจคนในเครื่องแบบอะไรแบบนี้ที่มีอำนาจยศสูงๆหรือแม้แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับคนลักษณะดังกล่าวก็จะเป็นคนที่ อยู่ในแวดวงการงานของคุณที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ เป็นลูกค้าระดับบิ๊กหรือว่าจะเป็นเจ้านายของคุณเพื่อนเจ้านายใครก็ได้ที่เอาเป็นว่า อาวุโสอายุมากกว่าคุณเป็นรุ่นใหญ่กว่าเน้นที่รุ่นใหญ่และเน้นที่การมีอำนาจโดยความเป็นราชาดาบให้คุณให้โทษได้ไม่ต้องกลัวพอได้ยินคำว่ามีอำนาจไม่ต้องกลัว คนคนนี้มาด้วยใจปรารถนามีความ ไพ่เราไม่ได้ระบุว่าคุณไปทำให้เขาหลงเสน่ห์คุณตอนไหนแต่ความ The Lover นี่ชัดเจนว่าเขาเข้ามาหาคุณด้วยจิตใจเสน่หามากมาย มองคุณน่ารักอยากมามอบความรักความสัมพันธ์ให้คุณประมาณนี้เลยนะ คุณเองก็พอจะรู้ตัวนะ ในบางท่านน่าจะพอรู้ตัวว่าใครคือคนคนนั้นใครที่กำลังจะมาจีบคุณซึ่งมันก็ทำให้คุณเครียดพอสมควร เพราะสเปคคุณไม่ใช่แบบนี้คุณไม่ได้ต้องการผู้ใหญ่กว่าคุณไม่ได้ต้องการ คนที่โตกว่าหรือผู้มีอำนาจลักษณะดังกล่าวคุณไม่ได้ต้องการเลยอาจจะไม่ใช่สเปคหรือบางคนอาจจะมองในแง่ลบด้วยซ้ำคุณอาจจะไม่ชอบคนลักษณะดังกล่าวด้วยซ้ำ คุณน่าจะพอไหวตัวหรือรู้ตัวแล้วว่ามีคนลักษณะดังกล่าวมาจีบคุณแต่กรณีที่ยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวพอรู้คุณก็จะเริ่มเครียดตามพลังงาน9ดาบนี้แต่ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวล ไพ่มาทรงนี้มันมี Strength มาค้ำไว้ สบายใจได้ ไม่ว่าเขาจะใหญ่โตมีอำนาจมาจากไหนแกร่งมาจากไหนเขาจะยอมให้คุณ เรียกว่าทรงพลังมาจากไหนก็จะมาอ้อนคุณ อ่อนเป็นแมวเลยเหมือนในรูปเนี่ยไพ่ Strength คนที่ดูไพ่บ่อยๆน่าจะรู้ดี เป็นไพ่สิงโตเชื่องเชื่อง เก่งมาจากไหนก็จะแพ้ใจแพ้ทางคุณมายอมสยบให้คุณผมถึงบอกไงว่าไม่ต้องเครียดกับการที่คนคนนี้จะมาจีบคุณเป็นข้อดีซะอีกถ้าคุณไม่ได้ไปต่อต้านเขาไม่ได้รังเกียจเขาจนเกินงามเขาจะสามารถปกป้องคุ้มครองคุณได้ รู้จักกันไว้ไม่เสียหายเป็น connection ก็ยังดีและถ้าศึกษากันดีๆบางทีคุณอาจจะได้เห็นด้านอ่อนโยนของเขาทำให้คุณอาจจะชอบเขาบ้างก็ได้ ภาพลักษณ์ภายนอกเขาอาจจะแข็งกระด้างดูทรงพลังดูยิ่งใหญ่กับคนอื่นแต่กับคุณเขาจะอ่อนโยนอย่างที่ว่า ดูกันไปเผลอๆคุณอาจจะชอบเขาก็ได้นี่นะเพราะฉะนั้นเปิดใจไว้เปิดใจไว้และมี Wheel of Fortune มาผมมองว่า มีโอกาสที่คุณจะโชคดีจากคนคนนี้นะ โชคดีจากคนคนนี้ก็เป็นได้หลายทางไม่ว่าเขาจะเข้ามาดูแลช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองหรือแม้แต่นำโชคดีมาให้โดยอ้อมหมายความว่ายังไงหมายความว่าแค่รู้จักก็โชคดีแล้ว เขาอาจจะไม่ได้ให้อะไรคุณโดยตรงแต่พอคุณได้รู้จักกับเขาหรือเขาเข้ามาจีบคุณความบุญสัมพันธ์กันมันส่งผลให้คุณมีความเจริญเติบโตโชคดีโดยอัตโนมัตินึกออกไหมครับเหมือนกับเวลาเราเจอใครสักคนแล้วเราชีวิตเราดีขึ้นโดยที่เขาก็ไม่ได้ช่วยเราอ่ะ เหมือนดวงมันเกื้อหนุนกันอะไรแบบนี้นี่การเจอคนนี้คบหาคนนี้มีโอกาสทำให้คุณโชคดีขึ้นได้ด้วยประมาณนี้คุณกองที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นนะ ถ้ามีคนลักษณะดังกล่าวเข้ามาอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธดูไปก่อนคนบางคนที่ดูดีดูทรงพลังดูมีอำนาจหรือแม้แต่บางคนนะบางคนที่ออกจะดูเหมือนนักเลงนิดๆก้าวร้าวหน่อยๆแบดบอยสักเล็กน้อยอะไรก็แล้วแต่ แต่ความเป็นรุ่นใหญ่ของเขาความมีอำนาจของเขาแม้แต่ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงๆของเขาหรือใดๆก็แล้วแต่ เขาจะวางทุกอย่างที่เขาเป็นทิ้งไว้ชั่วคราวและมาหาคุณด้วยความอ่อนโยนนะครับดังที่กล่าวไปแล้วมาด้วยความรักความอ่อนโยนความเสน่หาเต็มที่และจะยอมคุณคนเดียวเลย เก่งแกร่งมาจากไหนก็จะอ่อนโยนให้คุณดังกล่าวนะครับและจะทำให้คุณโชคดีขึ้นด้วยคอยดูถ้ามีคนลักษณะดังกล่าวมาจีบอย่าเพิ่งปิดใจอย่าเพิ่งต่อต้านอย่าเพิ่งร้องยี้อย่าเพิ่งรังเกียจ มองดูที่จิตใจอย่ามองแต่รูปลักษณ์ภายนอกหรือฟังเขาว่ามาลองคบหาดูไม่เสียหายคนคนนี้อาจจะเป็นอันตรายกับคนอื่นแต่เขาจะทำให้คุณปลอดภัยเอาฟังดูพิลึกไหมฟังดูขัดแย้งไหม ยกตัวอย่างนึกออกละ เหมือนประมาณเจ้าพ่อเวลาเจ้าพ่อเขารักผู้หญิงอ่ะผู้หญิงฆ่าใครจะแตะ เจ้าพ่อมีอิทธิพลมากมายแต่ยอมสยบอ่อนโยนให้หญิงสาวอะไรแบบนี้ปกป้องหญิงสาวอย่างทนุถนอม ถ้าคุณผู้ชายมาดูก็พลังงานกลับกันได้นะครับคุณมีโอกาสเจอผู้หญิงที่ทรงอำนาจได้เช่นกันประมาณนี้เป็นกำลังใจให้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซี Pick a Card วันนี้นะในหัวข้อ ใครจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้น่าสนใจเช่นเคยนะครับใครจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้นะคุณกองที่2มาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคุณกองที่2คุณได้ไพ่ อัศวินถ้วย Knight of Cups เอ้ย ขึ้นต้นดีเลยราชินีดาบ Queen of Swords ไม่ต้องกลัวราชินีดาบ โอ้ยสี่ดาบไม่ต้องกลัวดาบเช่นเคยสี่ดาบนี่แค่ความเครียดจิ๊บจิ๊บ ห้าถ้วย Five of Cups คุณกังวลอะไรหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย The Sun ดี บทสรุปดีมาดูกันตามพลังงานหน้าไพ่เลยไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับย้ำเสมอว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมที่ผมเป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณนะครับแต่การที่คุณมาเลือกไพ่กองนี้ดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนมีบุญสัมพันธ์กันแน่นอนมาดูกัน คุณที่เลือกไพ่กองที่2ใครจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้บอกตามหน้าไพ่เลยว่าเป็นคนที่ เล็งๆคุณไว้อยู่แล้วหนึ่งนะ และสองเป็นคนที่ผู้ใหญ่เชียร์อยู่ผู้ใหญ่จัดหาให้เป็นคนที่พ่อแม่คุณอยากให้ได้คบหาหรือผู้ใหญ่เชียร์ผู้ใหญ่ ชักนำพามาแบบนี้ก็ได้ประมาณว่าพ่อแม่เราชอบคนนี้ก็อยากให้เราได้คบกับคนนี้อะไรแบบนี้ ผู้ใหญ่หนุนหลังมีผู้ใหญ่ฝ่ายคุณหนุนหลังอยู่เด่นมากที่พ่อแม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่ เป็นคนที่คุณแม่จัดหาให้เป็นคนที่คุณแม่อยากให้ได้กับคุณ <laughs> ประมาณนี้แล้วคนคนนี้ก็มีใจให้คุณเขาเข้าทางแม่เขาเข้าทางคุณพ่อคุณแม่คุณประมาณนี้ เด่นมากที่คุณแม่นะ คนคนนี้จะมาเข้าทางคุณแม่คุณหรือเป็นคนที่ผู้ใหญ่เชียร์อยู่ประมาณนี้เด่นมาก การมาของเขาตอนแรกจะทำให้คุณเครียด เล็กน้อยถึงปานกลางจะไม่ใช่เครียดมากสี่ดาบนี่เครียดไม่มากเท่าไหร่ มันจะเป็นความวิตกกังวลมากกว่าว่าเอ้ยทำไมผู้ใหญ่ต้องมาจับคู่ให้ผู้ใหญ่ต้องมาเชียร์แบบนี้เขาจะเป็นคนดีไหมอะไรแบบนี้หรือว่า บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนแต่ผู้ใหญ่ก็เชียร์จังเลยเมื่ออยากให้ไปเจอกันอยากให้นัดพบกันอะไรแบบนี้คุณก็จะเก็บมาเครียดไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือผู้หญิงไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสถานะใดก็แล้วแต่เอาเป็นว่าผู้ใหญ่เชียร์อยู่แล้วคนคนนี้ก็เห็นดีเห็นงามด้วยมีความประทับใจบางทีคุณพ่อคุณแม่คุณหรือญาติผู้ใหญ่คุณอาจจะเอารูปถ่ายคุณให้เขาดูและเขาก็ปิ๊งคุณจากรูปถ่ายก็ได้กรณีที่ยังไม่ได้เจอกันหรือถ้าเคยเจอกันแล้วอาจจะเป็นสมมติว่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าเป็นลูกเพื่อนพ่อลูกเพื่อนแม่ลูกเพื่อนของคุณลุงคุณป้าอะไรแบบนี้เรียกว่ามี connection กันมาทางผู้ใหญ่ฝั่งคุณ ประมาณนี้ แล้วผู้ใหญ่ก็เชียร์ด้วย แต่ถามว่าผู้ใหญ่บังคับไหมก็ไม่ จะเป็นการเชียร์คล้ายๆว่าเชียร์มากเชียร์หนักๆอ่ะ ประมาณว่าอยากให้ลูกคบกับคนเนี้ยอะไรแบบเนี้ยซึ่งคนนี้ก็จะได้ใจใหญ่เลยเข้าทางผู้ใหญ่ได้ใจว่าจะต้องมีโอกาสเอาชนะใจคุณได้อย่างไม่ยากเพราะผู้ใหญ่หนุนหลังอยู่ผู้ใหญ่เป็น back ที่ดีอยู่แบบนี้ ข่าวดีคือ spoil ให้ก่อน ท้ายที่สุดมันจะดี แต่อีระหว่างทางเนี้ยขอให้คุณทำใจให้ได้ว่าคนเรามีเยอะแยะคนที่จะเข้ามาจีบคุณครั้งเนี้ยไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเปิดใจรับดูก่อน ผมว่าคุณยังยึดติดอดีตบางคนนะบางคนบางท่านอาจจะยังยึดติดกับอดีตคนเก่าเขาทำไว้ดีหรือเปล่าหรือว่าฝังใจกับใครไปชอบใครไว้แล้วยังถอนใจออกมาไม่ได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า อยากให้วางอดีตไว้เลย อดีตเราไปแก้ไขไม่ได้แต่เราเก็บไว้เป็นความทรงจำได้นะวางไว้แล้วถอยออกมาเปิดตาดูปัจจุบัน คนคนนี้ไม่ว่าคุณจะเคยรู้จักหรือไม่เขามาดีอย่างน้อยเขาก็มาดีแล้วก็เข้าตามตรอกออกตามประตูอย่างน้อยๆก็มาในทางสายผู้ใหญ่ของเรา ถ้าพ่อแม่คุณเชียร์อย่างน้อยๆก็ไม่น่าจะเลวร้ายนะผู้ใหญ่ท่านน่าจะมองออกระดับหนึ่ง และตัวเขาก็วางตัวเป็นเข้ากับผู้ใหญ่ก็ได้เข้าได้กับทุกๆคนความเป็นอัศวินถ้วยนี้มาดีแน่นอน เราไม่อาจรับประกันได้ว่าความสัมพันธ์นี้จะยืนยาวไหมแต่กับคำถามนี้ที่ว่าใครจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้บอกได้เลยว่าเป็นคนลักษณะดังกล่าว แล้วการเข้ามาของเขาเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ใบสรุป The Sun มาเนี่ยแนวโน้มมีความสุขมากๆเลยนะ มีโอกาสที่จะมีความสุขมากๆโอ The Sun มานี่พลาดยากบอกเลย ถ้า The Sun ออกมาแล้วยังจมทุกข์ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วต้องขออนุญาตบอกตรงๆนะครับอย่าหาว่าผมใจร้ายนะ การดูดวงเราต้องดูตามพลังงานหน้าไพ่จริงๆไม่สามารถทำนายดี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 เพื่อเอาอกเอาใจคุณได้ 100% ถ้าไม่ดีก็ต้องเตือนกันแต่ถ้ามันดีขนาด The Sun ขนาดนี้เราก็ต้องบอกตรงๆว่ามันดี เพราะฉะนั้นถ้าพลังงานออกมาแบบนี้แต่คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณยังไม่ดีขึ้นนั่นแปลว่า 1คุณปิดกั้นตัวเองหรือเปล่า 2คุณจมกับอดีตหรือเปล่าหรือ 3อ้าวพลังงานไม่ตรงไม่เป็นไรทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ประมาณนี้นะครับคุณกองที่2นะ คนลักษณะดังกล่าวที่จะมาจีบคุณเร็วๆนี้เป็นคนที่น่าสนใจไม่ว่าจะรู้จักกันอยู่แล้วหรือไม่ก็แล้วแต่แต่มีผู้ใหญ่หนุนหลัง คุณพ่อคุณแม่คุณเชียร์เห็นดีเห็นงามญาติผู้ใหญ่คุณเห็นดีเห็นงามเขาเข้าทางผู้ใหญ่และจะมาจีบคุณเร็วๆนี้แรกๆจะทำให้คุณเครียดกังวลว่าเขาจะมาดีมาร้ายอย่างไรถูกสเปคหรือไม่อย่างไรแต่ในระยะยาวเขาจะทำให้คุณมีความสุขได้เอาลองพิจารณาดูนะครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับผมไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้นะแบบ Pick a Card เช่นเคยนะครับ หัวข้อใครจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้เอ้ยน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับวันนี้คุณกองที่3คุณได้ไพ่ The Devil โอ้โหไม่ต้องกลัว Devil เจ้าปีศาจ1เหรียญ Ace of Pentacles 5ไม้เท้า Five of Wands ไม้เท้าหรือคทาก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ7ดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวดาบเช่นเคย เขามาแนะนำอะไรเดี๋ยวมาขยายความกัน The Magician ดีงามมากคุณกองที่3มาดูกันตามหน้าไพ่เลยนะไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะย้ำว่านี่คือพลังงานรวมผมย้ำเสมอว่านี่คือพลังงานรวมที่ผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้แต่การที่คุณมาเลือกไพ่กองนี้ดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับบุญสัมพันธ์กันแน่นอนมาดูกันตามพลังงานหน้าไพ่เลยว่าใครกำลังจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้คุณกองที่3คนที่จะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้จะมีลักษณะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ เขามีเสน่ห์หรือไม่ก็คุณก็มีเสน่ห์หรือมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่คนมีเสน่ห์มาเจอกัน ความ Devil นี่คุณไม่ต้องไปกลัวนะมันต้องดูไพ่แวดล้อมดูบริบทดูเหตุการณ์ดูกับคำถามด้วยว่าเราถามเรื่องอะไรนะหัวข้อนี้ใครจะเข้ามาจีบคุณความเป็น Devil นี่คือคนที่มีเสน่ห์ชัดเจน ในเบื้องต้นคือมีเสน่ห์แต่ถ้า advance ขึ้นไปอีกขั้นสูงไปอีกระดับคือมีเสน่ห์ไม่พอยังมีลูกเล่นแพรวๆหรือเป็นคนที่ชอบเรื่องเสน่หาเป็นทุนเดิมอะไรแบบนี้ไม่ต้องกลัว ลองพิจารณาดูนะถ้าคุณรู้สึกว่าเขาดูคุกคามดูไม่ปลอดภัยคุณก็สามารถวางตัววางระยะห่างได้ถูกไหมครับไม่ใช่เขามาจีบแล้วเราต้องยอมเขาทันทีถูกไหมล่ะ ถ้าเขามาจีบแล้วคุณรู้สึกไม่ชอบเซนส์บอกว่ายังไม่ใช่คุณก็ถอยห่างไว้ก่อนเว้นระยะห่างดีๆไว้ก่อน คนคนนี้นะมีโอกาสเป็นสายเปย์ ไม่รู้ละว่าเขาจะฐานะดีมากดีน้อยแค่ไหนแต่มีโอกาสเป็นสายเปย์เขาจะยอมทุ่มเทเพื่อคุณหาอะไรมาให้คุณเป็นการเอาอกเอาใจอย่างหนักรุกหนักรุกแรงเรียกว่าเอาตรงๆก็คือคนลักษณะเนี้ยนอกจากมีเสน่ห์แล้วยัง รุกแรงอาจจะจีบเก่งในบางคนหรือโปรโมชั่นหนักเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงว่าให้ระวังไว้ก่อนก็เป็นการดีเขาไม่ได้มาร้ายเขามาดีแน่นอนเพียงแต่ว่าบุคลิกลักษณะนิสัยของเขาความเจ้าเสน่ห์หรือบางคนอาจจะถึงขั้น playboy playgirl คนรักสนุกเจ้าสำราญได้เลยคุณก็ต้องเช็คเอาเองดูเอาเองว่าหน้างานเป็นยังไงตรงตามพลังงานนี้แค่ไหน ไพ่มาแนะนำประมาณนี้ที่เหลือคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคุณต้องไปประยุกต์ใช้เองนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์คำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้ใช้เป็นแนวทางเท่านั้นย้ำเสมอนะ เนี่ยอย่างที่ว่านะมีโอกาสเป็นสายเปย์สายทุ่มเทอยากได้อะไรบอกจัดให้ประมาณนี้แล้วดูคุณเองก็เป็นคนที่มีรสนิยมดีใช้ของดีๆใช้ของแพงๆกินหรูอยู่แพงด้วยปะหรือเปล่า ประมาณนี้นี่ไม่ได้ว่ากันนะอันนี้ผมทายทำนายไปตามลักษณะที่ผมเห็น คุณเป็นคนที่มีรสนิยมดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจึงเพ่งเล็งว่าเฮ้ยถ้าเปย์คุณได้ก็น่าจะได้ใจอะไรประมาณนี้อย่าเพิ่งไปมองว่าเขาคิดตื้นๆเพราะเขาเคยใช้ได้ผลกับคนอื่นแต่จะใช้ได้ผลกับคุณไหมค่อยว่ากันความสัมพันธ์นี้จะยุ่งเหยิงหน่อยถ้าคุณโอเคกับเขาต้องบอกเลยว่าคู่แข่งเยอะทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาแหละ คุณเองก็มีคนเข้ามาเยอะฝั่งเขาก็มีคนอยากได้เยอะเผลอๆจะเป็น devil กันทั้งคู่ นะ แต่ไม่ต้องกลัวความชุลมุนนี้มันไม่ได้น่ากลัวอะไรมันก็แค่ทำให้รำคาญใจได้หรือวุ่นวายใจนิดหน่อยว่าเฮ้ยทำไมคนมันเยอะจังมหกรรมอะไรเนี่ยคอนเสิร์ตหรือเปล่า <laughs> ทำไมคนเยอะจัง คนนั้นชอบคนนี้คนนี้ชอบคนนั้นนั่นมาจีบคนนี้คนนี้จีบคนนั้นวุ่นวายไปหมดมีคนอยากได้เรามีคนอยากได้เขาอะไรแบบนี้ไม่ต้องไปใส่ใจโอเค ดูสถานการณ์ให้ดี มองทางหนีทีไล่ไว้บ้าง ผมไม่ได้ฟันธงว่าเขาดีหรือไม่ดีแต่ความเป็น devil เนี่ยมันก็ให้ได้ทั้งคุณทั้งโทษทุกอย่างมีสองสามด้านเสมอนะทั้งด้านดีด้านไม่ดีด้านที่ต้องพิจารณาหลายอย่างมองทางหนีทีไล่ไว้บ้างถ้าเขามาดีคบไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเขามาแล้วไม่ค่อยดีมีกลิ่นแปลกๆไม่ใช่เขาไม่อาบน้ำนะมีกลิ่นแปลกๆหมายความว่า รุกแรงอยากจะได้แค่ความสัมพันธ์ทางกายหรือเปล่า ล่วงละเมิดล่วงล้ำหรือว่าคุกคามใดๆหรือเปล่าสะกดรอยตามเราไหมมาดักเราหน้าบ้านอะไรแบบนี้ไหมถ้าอย่างนั้นก็ไม่ไหวนะครับหาทางหนีทีไล่ไว้บ้างแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำสิ่งชั่วร้ายใดๆเลย เขาทำสิ่งดีๆให้คุณเอาใจคุณสารพัดคบไปก่อนคบไปก่อนแต่เว้นระยะห่างไว้อย่าเพิ่งไปดีใจมากนี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆจากผมนะ ถ้าเขาเอาใจคุณคุณน้อมรับไว้ตามสมควรแต่อย่าเพิ่งไปลงใจมาก แล้วดูยาวๆว่าเขาจะสม่ำเสมอได้แค่ไหน เขาจะสม่ำเสมอกับคุณได้แค่ไหนการเอาอกเอาใจเนี่ย เชื่อเถอะว่า ไม่ว่าเขาจะมาดีมากดีน้อยแค่ไหนในระยะยาวคุณจะได้เห็นตัวตนของเขา มันมีสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าโชคชะตาและปาฏิหาริย์ที่จะคอยหนุนหลังเป็น backup ให้คุณเป็น back ให้คุณ แคล้วคลาดนะเรียกว่าสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งอันตรายจะเข้าไม่ถึงคุณนะดวงคุณดี คุณมีบารมีครูบาอาจารย์คุ้มครองอยู่ความเป็น magician เนี่ยแล้วก็มีปาฏิหาริย์บางอย่างที่จะทำให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนี่ประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้ามาไม่ดีเขาจะพ้นไปเองหรือคุณจะค้นพบทางหนีทีไล่ได้เอาตัวรอดได้ แต่ที่แน่ๆเชื่อเถอะ วางตัวตามปกติแล้วอย่าไปรีบร้อนมากอย่าไปใจเร็วด่วนได้ดูนานๆว่าเขาสม่ำเสมอได้แค่ไหนถ้าเขามาแนวรักสนุกคุณรับได้ไหมถ้าคุณรักสนุกเหมือนกันอยากสนุกเอาเลยจัดไปเลยแต่ถ้าคุณอยากได้ความมั่นคงแล้วเขารักสนุกมาชั่วคราวคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาเว้นระยะเป็นคนรู้จักไปเลยหรือถ้าทำหน้าเกลียดมากก็ตัดออกจากชีวิตได้เลยเช่นกันทุกอย่างอยู่ที่คุณนะครับเขาแค่มาจีบคุณเขาไม่ได้มีสิทธิ์บังคับอะไรในตัวคุณในชีวิตคุณคุณจะเอาไม่เอาอยู่ที่คุณถูกไหมครับ แล้วมีบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีความคุ้มครองใดๆจากสิ่งที่มองไม่เห็นแน่นอนคุณจะอยู่รอดปลอดภัย และเอาจริงๆนะ Magician เนี่ยนอกจากจะอยู่รอดปลอดภัยแล้วผมว่าแนวโน้มดี คุณกับเขาจะไปกันด้วยดีด้วยซ้ำอยู่ที่การเปิดใจศึกษาซึ่งกันและกันนานๆหน่อยอย่ารีบดูความสม่ำเสมอของเขานะครับดูความตั้งใจของเขาว่าเขามาจีบเนี่ยเขาตั้งใจจริงจังแค่ไหนหรือมาเล่นๆแล้วสุดท้ายคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองประจักษ์แจ้งได้ด้วยตัวเองประมาณนี้คุณกองที่3โอเคครับ